โอ้ผมไม่เคยเจอน่าจะเป็นอันเก่าหรือเปล่าอันนี้เนี่ย โอ้โหไปแล้วโอ้โห มาอย่างไวเลยตังนี่แทบจะเออเออคือผมมาไม่เคยเจอ figure แบบอุ้ย figure แบบเก่าโอ้โหนี่นี่ไงซีกโมเดลแบบเก่าๆ กระโดดสวนได้ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมผมในรายการ SveNQ นะครับผมวันนี้มาเล่นเกมที่มีชื่อว่า Roblox นะครับผมกับแบบไม่ชื่อว่า Doors นั่นเองนะครับผมวันนี้เนี่ยมาตามคำสัญญานะครับผมก็จะมาทำการเล่น map โรงแรมเก่านะครับผมที่ทุกคนขอมานะครับผมใน map Doors นั่นเองนะครับผมนั่นก็คือ The Hotel นั่นเองนะครับผมที่ผมอัดวันนี้น่าจะประมาณปีใหม่นะครับก็ Happy New Year ทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับแล้วก็ย้อนหลังทุกคนด้วยนะเพราะว่าคลิปนี้อาจจะไม่ลงวันปีใหม่นะครับอาจจะลงย้อนหลังไปแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่คอมเมนต์ที่ subscribe ผมมาตลอดนะครับจนตอนนี้คือณวันนี้ผมไม่รู้ว่าช่องผมมาถึง สองพัน sub หรือยังนะครับแต่ก็ขอบคุณทุกคนล่วงหน้าด้วยนะครับผมตอนนี้น่าจะถึงแล้วนะคิดว่านะครับใกล้น่าใกล้ถึงแล้วนะครับผมแล้วเราก็บอกว่าตรงเนี้ยมันคือ hotel เก่านะครับมันเป็น hotel เก่านั่นเองนะครับก็ต้องลองดูว่ามันจะจริงหรือเปล่านะครับใน The Hotel นะครับผมส่วนตัวผมเล่นอ่ะผมทันที่มันอัปเดตแล้วนะครับแต่ผมไม่ทัน hotel เก่าๆที่แบบเล่นยุคแรกๆเลยนะครับไม่รู้จะเป็นยังไงนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมาลองเล่นกันดูว่า hotel เก่าเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมก่อนที่จะรับชมคลิปนี้ทุกคนครับช่วยฝากกดไลค์กดแชร์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยทุกคนครับถ้าพร้อมแล้วเราไปลุยกันเลยครับผมไปไปเราไปลุยดีกว่าครับผมโซโล่ดีกว่าฮะไปด้วยการเสียนาฬิกานะครับสตาร์ทเลยมันจะเป็นยังไง Doors นะครับ The Hotel แบบเก่านะครับเอาแค่อันนี้ไปแล้วกันนะครับไป Let's go เอ๊ะแล้วทำไมมันมีแบบเหมือนตาแมงสาบอะ <laughs> คล้ายๆตาแมงสาบเลย <laughs> โอ้โหพูดซะเหมือนเลย SveNQ สำหรับใครที่เล่น Modify แบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้างครับเหมือนอันแบบเก่าหรือเปล่านะครับหรือว่าใครทันแบบเก่าบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกได้นะครับผมส่วนตัวผมผมไม่ทันอันเก่านะครับผมทันแค่อันใหม่นะครับอันที่มันปรับปรุงมาใหม่แล้วนะครับโอ้โหศูนย์หนึ่งนะครับ ปึ๊บ โอ้ มีไฟอย่างนี้ขึ้นมาด้วยนะครับ <laughs> ผมก็เพิ่งเจอนะเอาจริงๆผมก็ไม่เคยเจอนะครับแต่ว่าไอ้ข้างๆนี่โคตรลกหูลกตาเลยนะครับหืม เมื่อกี้เสียงปิช ใช่เหรอ ศูนย์สองครับโว้วมันก็ดูเหมือนเดิมนะแต่ว่าแค่อันนี้เปลี่ยนไปนะครับ ฟาร์มก่อนนะจ๊ะ <laughs> back door นี่คือผมฟาร์มแล้วผมก็ตุยเลย What แล้วมีเสียงอะไรด้วยประเด็นน่ะ ศูนย์ห้าครับโอ้ เฮ้ยห้องนี้มันไม่เคยผมไม่เคยเจอน่าจะเป็นอันเก่าหรือเปล่าอันนี้เนี่ยใครที่จะพอรู้สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลยนะครับผมผมคิดว่าน่าจะเป็นอันเก่านะ โว้อันเก่าอย่างนี้เลยเหรอโอ้คือผมนี่ผมเหมือนเปิดประสบการณ์ใหม่เลยนะครับเพราะว่าผมไม่เคยเจอเลยนะอันนี้หาอะไรสวิกเหรอเดี๋ยวนะ อ๋อโอ้โหตาบอดแล้วครับ SveNQ โอ้โหไปตัดแว่นใหม่ดีกว่า <laughs> ศูนย์หกนะครับ โอ้ค่อนข้างโอเคนะครับ hotel แบบเก่าเนี่ยนะศูนย์เจ็ดครับผม เราไปกันต่อดีกว่ามันยังไม่มี rush มานะครับผมอืมอย่าพูด <laughs> เดี๋ยวมันจะมาเราอย่าพูดเลยดีกว่านะครับ โอ้ก็ยังอู้บรรยากาศเดิมๆกลับมานะครับผมช่วงผมเล่นตอนแรกๆนะโอ้ มาแล้ว หรือเปล่า rush โอ้โหไปแล้วโอ้โหมาอย่างไวเลย คือมาโคตรไวเลย สิบเอ็ดนะครับ ว้าวอุ้ยขอฟาร์มก่อนได้ไหมอะเมื่อกี้ห้องเมื่อกี้ไม่มีฟาร์มเลยอะโอ้โหแล้วตังค์ได้โคตรน้อยเลยไม่ต้องฟาร์มก็ได้มั้ง <laughs> ตังค์นี่แทบจะโอ้เออ ตัวอะไรอะเมื่อกี้ <laughs> โอ้โหมาแบบนี้ใครจะไม่ตกใจล่ะครับโอ้โห เอาไฟแช็กครับสบายหน่อย ใครจะไม่ตกใจล่ะปะโถเอ้ยมาขนาดนี้เนี่ย โอ้โห ถึงกับเอ้ยเสียงหลงกันเลยทีเดียวนะครับผม <laughs> ไอ้ด่านนี้นี่เออแต่ก็เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ สิบสามนะครับผมโอ้โหตกใจชิบกายเลย สิบสี่ครับ เอ้ยไอซ์เสียว่าไงเพื่อนยากไอซ์เสียไม่ได้แดกผมแล้วนะไอซ์ สิบห้านะครับ สิบหก ขอฟาร์มหน่อยเซ โอ้แล้วมีอะไรด้วยเนี่ยเหมือนจะเป็น เหรียญหรือเปล่าครับเมื่อกี้ผมก็ยังไม่แน่ใจนะครับโอ้ดีไซน์ค่อนข้างโอเคนะดอแบบเก่านะครับทุกคนครับสำหรับใครที่อยากจะเล่น hotel เก่าๆนะครับก็สามารถกด modify นี่มาเล่นได้นะครับผมผมคิดว่าน่าจะย้อนเวลาได้นะครับ ย้อนเวลา <laughs> ย้อนวันวานดีกว่านะครับเวลามันแปลกๆนะไปกันต่อกับพี่น้องครับ โอ้โหทุกคนขอผมเล่น Roblox Doors เยอะมากนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมจะทยอยเล่นให้ทุกคนครับแล้วก็ฝากทุกคนเนี่ยติดตามคอนเทนต์ใหม่ๆผมด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกมอื่นหรือว่าเกม Roblox นะครับว้าว โอ้นี่มันห้อง สับสวิกแบบเก่า โอ้มันเป็นอย่างนี้นี่เองนะครับผมไม่ทันอันนี้เลยนะครับนะ ไม่ทันเลยนะครับทันแต่ที่มันเป็นลงมาแล้วมันเหมือนจะเป็นทางแยกไปเลยครับที่มันให้มุดท่อด้วยนะครับแต่ที่อัปเดตใหม่นะครับมันจะมุดท่อสาม สามทางนะครับแต่ที่แบบเก่ามันเหมือนจะไม่ได้มุดท่อเลยนะครับเออโอเคนะ นะครับโอ้ ลัช โอ้โหมันมาแล้วมาโคตรไวเลยโอ้โหทำไมมาไวจังอะ นายโอ้ทำไมนายมาไวจังเลยอะ อุ้ยฟาร์มก่อนได้ไหมไม่มีตังค์สักบาท ยี่สิบสามนะครับ ยี่สิบสี่อุ้ยอย่างนี้ก็ตื่นเต้นดีว่าซิกจะเป็นยังไงอ่ะ ยี่สิบสี่ครับ ยี่สิบห้านะ โอ้ไอเซียแล้วก็ยี่สิบหกโอ้อยู่ตรงไอพอดีเลย ยี่สิบหกครับ เปิดเก๊ก่อนมีอะไรไหมโอ้โหมีตังค์นิดหน่อยแต่ก็โอเคถือว่าเก็บตังค์ได้นิดหน่อยนะครับยี่สิบเจ็ด อืมบรรยากาศมันเหมือนดอเก่าๆเลยอ่ะ The hotel เก่าๆนะครับโอ้สุดยอดโอ้โหเมื่อเติบ เปิดไฟเออ ไม่คิดทำไมอะไรกระพริบหรือคิดไปเอง นั่นคิดไปเองแหละทุกคนครับคลิปเก้าครับผมโอ้ไม่ก็อันนี้ของจริงหรือเปล่าของจริงใช่ไหม อันนี้ของจริงเลยรัชมานะครับโอ้โห ทำไมรัชอืมแบบเก่ามันมาไวกว่าปกติอะทุกคนครับ แต่ผมคิดไปเองแต่มาไวมากเลยอะนะครับ โอ้นี่คืออะไรอะยาว้าววิ่งเร็ว ไปครับ โอ้แล้วเสียงการเดินก็เปลี่ยนไปนะครับ โอ้โอเคเลยสิบเอ็ดนึกว่าห้องหลอก <laughs> สามสิบสองนะครับ มาโอ้ โอเคนะไอ้ตรงนี้ผมไม่เคยเจอครับ สามสิบสามโอ้ยเจอซีก เฮ้ย เดี๋ยว ซีกเหลืออะไรมาเมื่อกี้ ไม่ใช่รัชมานะซีกใช่ไหม ซีกเพื่อนยาก ซีก สามสิบห้านะครับ ว้าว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 เดี๋ยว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  ไม่ใช่รัชมาตอนนี้อู้แล้วมีบันไดลงด้วยเหรอ ลงอย่างยาวเลยบันไดอ่ะ ว้าว สามสิบหกอันนี้รัชมาหรือเปล่า มันกระพริบสองครั้งอ่ะ ใช่ไหม หรือไม่ใช่ครับ ผมลืมหล่อนละ ฟาร์มก่อนได้ไหมโอ้โหไม่เจออะไรสักแอะเลยสามสิบเจ็ดครับ ว้าว เราจะได้วิ่งหนีซีกแบบเก่าแล้วนะครับทุกคนครับโอ้โหน่าตื่นเต้นมากผมบอกเลย <laughs> จัดไป วิ่งหนีซีกแบบเก่า โอ้โหอย่างโอ้ยโอ้แอนิเมชันนี่มันแบบเก่าชัดๆโอ้โห ไปแล้วครับกด C ค้างไปเลยครับวิ่งครับตอนนี้วิ่งซ้ายขวา C โอ้โหเดี๋ยว วิ่งเลยครับ กำลังครับยังเหมือนเดิมไหนทางไหนขวาครับโอ้โหแสงดูยากมากอันเก่าเนี่ยแสงดูโคตรยากเลย ไปครับอืมซิกแซกซิกแซกขวาดื่มยาวเลยวิ่งโอ้โหอย่างไวเลยโอ้โหเดี๋ยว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 โอ้ไวเกิน โอ้ไวเกินโอ้โห โอ้ซีก ซิกอ่าซีกแบบเก่านะครับ ตึม เออโอ้โหสุดยอด อุ้ยตื่นเต้นอ่ะมันคือครั้งแรกของผมอะทุกคนครับซึ่งมันตื่นเต้นมากนะสำหรับ Doors Hotel ปกตินะครับผมสกายเล่นแบบ Doors Hotel แล้วเป็นไงบ้างครับชอบแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่มากกว่านะครับส่วนตัวผมผมไม่ค่อยเล่นแบบเก่าเท่าไหร่นะผมก็คิดว่ามันก็น่าตื่นเต้นดีนะครับ สี่สิบสี่โอ้อันนี้รัชน่าจะมานะครับ เดี๋ยวนะ รัชมาหรือเปล่า ใช่ไหมหรือเจอฮอลถ้าเจอฮอลก็แบบเก่าอะดิ เจอฮอลไหม โอ้เจอไอซ์นะครับไม่ได้เจอเฮานะเจอไอซ์นะครับผม สี่สิบหกโอ้โหอย่างมืดเลย สี่สิบเจ็ด โว้วโอ้ห้องนี้ยังเหมือนเดิมนะครับยังมีอยู่ ไป ต่อไปก็สี่สิบเท่าไหร่นะ <laughs> ลืมแล้วตอนนี้ มีของไหมเพื่อน มีของให้ผมไหมจ๊ะโอ้มีแค่นี้เหรอ ทำไมน้อยจังเลยอะ สี่สิบแปดนะครับ โอ้นี่ห้องใต้ดินเหมือนเดิม ว้าว แต่มันเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะนะครับแบบเก่าเนี่ยกับอันใหม่นะครับอันใหม่นี่คือพยุงยากจัด <laughs> เฮ้ยอันนี้ห้องอะไร อ๋อไม่มีนะ ถ้าอันแบบอันใหม่มันจะมีเหมือนจะมีเบียร์ด้วยนะครับ ที่คนบอกว่าที่มีกินเบียร์แล้วจะเพิ่มเลือดนะครับ แล้วก็เบียร์สีฟ้าๆที่ทุกคนบอกว่ามีโอกาสหาได้ยากมากนะครับผม ก็อยากจะลองเจอเด้อเอ้ย Figure แบบเก่า โอ้โห มาครับ Figure แบบเก่า โอ้โห นี่ นี่ไอ้นี่นี่นี่ดู ดูแอนิเมชันแบบเก่า โอ้โห นี่ Figure Figure เหมือนแบบ โอ้โห นะครับ ฟึบ ฟึบเลย โอ้โห Figure นี่ไง สมุดห้องสมุดแบบเก่า โอ้โห นี่ไงที่คิดถึง นี่แหละที่คิดถึง อันใหม่นี่คือใหญ่จัดเลย อันนี้คืออันเก่านะครับ ฟึบ เก็บก่อนเลย Figure โอ้โห คิดถึงจังเลยอ่ะ เออ คิดถึงมากเลยทุกคนครับ บรรยากาศอย่างเงี้ย มันทำให้เราแบบกลับมาเล่น Doors แบบ Hotel ปกติได้นะครับผม ค่อนข้างโอเคเลยนะ มาทางไหน เดี๋ยว Figure แป๊บหนึ่งนะ นายจ๋า นายจ๋า แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนายจ๋า ว้าว เก็บมัฟอืม อันนี้มีอะไรบ้าง Figure ไปทางนู้นแล้วครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้ต่อ อ่า nice ต้องการกี่อัน แล้วสมุดคือแบบโคตรน่ารักอะ <laughs> อ่า เราต้องการ โอ้เมื่อกี้มีแสงวิ่งๆนะครับ ไม่ใช่มีเสียงดิ มีเสียง มีเสียง <laughs> มีแสงซะละ เก็บครับ เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย อ่า nice Figure มาทางไหนอะ เฮ้ย Figure ลงมา ทางไหนอะ มาทางไหน โอ้โอ้โอ้ไม่มาทางนี้นะ โอเคครับ ไม่มาทางนี้เราก็ขึ้นข้างบนต่อเลย Figure Figure อย่ามาเด้อ ทำไม Figure มันเดินแปลกๆ <laughs> มันเดินแบบขาเหมือนกระเพก แต่ว่าร่าง Figure ปกตินี่คือมันเดินปกติแล้วนะครับ โอ้โอ้โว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 ้ Figure มา Figure มา มาทางไหน แป๊บนึง บอกผมก่อนมาทางไหน ผมจะได้หลบ นะ Figure แล้วก็รู้จักกันมานานนะนะ อย่าเพิ่งทำอะไรกันเลย โอ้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  Figure อืม ตรงนี้น่าจะปลอดภัยอยู่นะครับ แบบเก่าเนี่ย หกเหลี่ยมเหรอ อันนี้น่าจะหกเหลี่ยมนะครับ หกเหลี่ยมแล้วก็สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม ดาว แล้วก็ X นะครับผม ตอนนี้คือเราได้เลขมาแล้วนะครับ ให้ครบแล้วนะ ตอนนี้ สองหกสี่ สองหกสี่ สองหก สองนะครับ หก สี่ สอง หก นะครับ อ่า nice ไปเลย โอ้โห Figure ลาก่อน โอ้โห ผ่านแล้วครับ โอ้ my god ต่อไป ห้าสิบสอง นะครับผม อืม ต้องหากุญแจ อุ้ย Figure แบบเก่านี่ก็คิดถึงเหมือนกันนะครับ คือผมมาไม่เคยเจอ Figure แบบ อุ้ย <laughs> ให้พูดหน่อยไม่ได้หรอทำไมต้องแบบให้ตกใจแล้วคือแบบ โอ้ยแมงมุมฉันเกลียดนายไอ้แมงมุมร้ายอ้าวจะหากุญแจนี่หว่าเมื่อกี้ไม่ตกใจแมงมุมเมื่อกี้เนี่ย โอ้โหจบกันกุญแจอยู่ไหนครับ กุญแจอยู่ไหนครับ โอ้โหตกใจเลยอ่ะ แมงมุมอ่ะใครไปรู้ว่าแมงมุมมันจะมาแล้วครับเนี่ยโอ้โหเอาซะตกใจเลยห้าสิบสี่นะครับ ห้าสิบสี่เหรอ มีไหม โอ้ไม่อยากเปิดเก๊ะบ่อยเลย สะดุ้งเมาส์แบบเลื่อนเมื่อกี้ <laughs> กุญแจอยู่ไหนเนาะ ไม่อยู่ตรงนี้นะผมต้องฟังเสียงก่อนเอ๊ะแบบเก่ามันมีเสียงไหมทุกคนครับแต่เหมือนจะมีเสียงหรือเปล่าอุ้ยอันนี้ตกพื้นเลยไม่ต้องฟังเสียงแล้ว <laughs> ห้าสิบสี่นะครับ ว้าว ห้าสิบห้า อุ้ย ไอเสียไอใจเย็นใจเย็นไอ ห้าสิบหกนะครับ ต่อไปก็ห้าสิบเจ็ดโอ้ ทัชมาเหรอ ใช่ไหม หรือตัวอะไรมาหรือว่าเราจะเจอเขา หรือเปล่าแต่ผมงั้นเปิดแล้วนะไม่รัชมาก็เปิดแล้วนะ โอ้โหแล้วอย่างมืดเลยถือไว้ฉายรอเลย มันจะมืดตลอดทางไหมเฮ้ยไม่ครับเฮ้ยเมื่อกี้ห้องอะไร ห้าสิบห้าสิบเก้าเฮ้ยห้องข้างล่าง โอ้ โอ้ โว้ เมื่อกี้ห้องอะไรมีตึงตึงตึงด้วย หกศูนย์ครับ โว้ อันนี้รัชมาชัวร์ นั่นไงแอบเลยครับ โอ้โหมาอย่างไวเลยรัช อุ้ยมันมันมาไวแปลกๆอ่ะ ผมคิดไปเองทุกคนครับมันมาไวมากเลยนะรัชนะครับโอ้อย่างไวเลยอ่ะ หรือผมคิดไปเอง ผมก็ไม่น่าคิดไปเองนะทุกคนครับผมว่ามันมันไวนะ อุ้ยประตูเปิดเองเฉย หกสิบสามนะครับต้องหาหกสิบสาม จัดไปจัดไป โอ้ หกสิบสี่แล้วสินะดอแบบเก่านะครับ ดอสนั่นเอง ผู้ ตื่นเต้นจัดหกสิบสี่ครับ โอ้มืดมาก หกสิบสี่แล้วก็หกสิบห้านะครับ โอ้ประตูทางไหนอะ what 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 โอ้ มาครับ ประตูทางไหนเนี่ยเอาหน้ามุดไปก่อน หน้ามุดดำประตูไปก่อน โอ้โหอย่างมืดเลย หกสิบห้านะครับ หกสิบหกปะต่อไป เยี่ยมโอ้มาอีกแล้วเหรอ ไฟผมเพิ่งมาเองอะ มาครับมันมา ไฟดับเลยเสียงคือเสียงไฟแตกมาอย่างไกลอ่ะ อู้รัชนี่คือน่าจะก่อนที่เขาจะปรับหรือเปล่ารัชนะครับเพราะว่ามาเร็วมากเลยอ่ะ หกสิบแปดนะครับอันนี้ ใช่ไหม โอ้โหอย่างมืดเลย หกสิบแปด เฮ้ยมีพรม เดี๋ยว ห้องเท่าไหร่อ่ะหกสิบเก้าเหรอ เออเอ้ยโอ้โห สั่นอย่างเงี้ย อุ้ยมาจริงต้องรีบแอบเลยครับมันมาไวมากอ่ะโอ้โห โอ้โห มาโคตรไวเลย เจ็ดสิบนะครับ ลัช แมปนี้มาอย่างไวเลยเฮ้ยไม่ใช่ดิ modify นี้เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวเดี๋ยวเดี๋ยว มาปะเนี่ยแล้วทำไมกระพริบอ่ะ โอ้ไม่ใช่เปิดไปแล้วโอ้นี่ไง โอ้นี่คือแบบเก่านะครับคือ map เก่าอ่ะมันจะไม่ได้ลง detail เยอะมากนะครับแต่ทุกคนดูดิอุ้ยโอเคเลยนะเนี่ย ว้าว รูปปั้นเอ้ยรูปปั้นเปลี่ยนไหมทุกคนเหมือนจะไม่เปลี่ยนนะรูปปั้น นะครับหรือผมคิดเองไม่รู้เลยอันนี้ไม่รู้เลยนะครับอย่าถามผมเลยผมไม่รู้เลย เจ็ดสิบสองนะครับ เจ็ดสิบสาม มีกุญแจไหมเจ็ดสิบสามอ่าทางทางนี้นะครับ หา โอ้อ๋อพยาบาลไฟแช็ก เติมเจ็ดสิบสามนะครับไปเจ็ดสิบสี่ครับผม ไปกันต่อ โอ้ โอ้ไม่กอด มาปะเนี่ย รัชเหรอหรือตัวอะไรมาแต่เสียงไม่ค่อยคุ้นเลยครับ โอ้อันนี้มาจริงแน่ๆเลยเนี่ย ใช่ไหม รัช มาไหมเนี่ย โอ้แล้วมันมาไวด้วยประเด็นเดี๋ยวโอ้โห ไปครับ ห้องข้างหน้าโอ้ยกระพริบอีกแล้วเหรอ เจ็ดสิบห้าโอ้ ว้าวห้องนี้ไม่เคยเจอเลย <laughs> ผมไม่เคยเจอห้องอย่างนี้เลย เจ็ดสิบหกนะครับ ไป โอ้โห ตื่นเต้นมากเหมือนเล่นครั้งแรกเลยเพราะว่ามันเหมือนอันเก่านะครับ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ว้าวจะเจอซิกยังเนี่ยเพื่อน โอ้โห จะเจอโอ้เจอแล้วครับจะเจอซิกแล้วครับเจ็ดสิบเก้าเหรอเมื่อกี้ อุ้ยเจอซิก แต่ว่า ไม่ใช่รัชมาใช่ไหมต้องดูก่อนนะครับ มาเปล่า เดินถอยหลังเลย ถ้ามาจริงอะแอบตู้นะ น่าจะเจอซิกแหละผมว่า ใช่ไหม เฮ้ยไม่ได้เจอซิกอันนี้รัชแน่ๆเลยเนี่ยมาปะน่ะ มาหรือเปล่า อันใหม่มันปรับใหม่ไงผมก็จำห้องซิกไม่ได้ มาไหม รัช ไม่มาผมไปแล้วนะ ไปแล้วนะ โอ้วัด แอบปะเนี่ย ตัวอะไรมาอีกอะ มันใช่รัชไหมเนี่ยหรือมันเจอซีกมันเลยกระพริบอย่างนี้เนี่ยน่าจะเจอซีกหรือเปล่า อ่าใช่ครับเจอซีกโอ้โหแล้วก็เลิกลักเกิน <laughs> เลิกลักเกิน นะครับ โอ้ my god ไปไปไปเจอซีก เจอซีกนี่ไงซีกโมเดลแบบเก่าๆ ว่าจะเท่ นี่ครับค่อยๆลุกขึ้นมานะครับซีเวอร์ชันนี้ซ้ายครับผม ไปขวาครับ ขวาวิ่งยาวๆซิกไม่ได้กินของซิกผมมียานะซิกไปทางไหนไอ้ตรงกลางตรงกลางเลยตรงกลางเลยโอ้โหวิ่งอย่างไวเลยซิกเดี๋ยวอันนี้ขวาครับ ไฟโอ้โหแสงโคตรช้าเลยไอ้ตรงกลางโอ้โหโอ้เดี๋ยวไม่ทันหรอกโอ้โหวิ่งไวเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างไวเลยโอ้ อย่างไว ไวแล้วโอ้โห ซิก มันได้กินหรอก วิ่งมาแล้วครับตุ่ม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  ไม่ได้กินผมหรอกซิกไม่ได้กินผมหรอกเสียงหลงเนี่ยนะเมื่อกี้ <laughs> มาเก้าสิบเอ็ดนะครับ โอ้ กระพริบอย่างนี้หมายความว่าไง มันหมายความว่ายังไง กระพริบอะ โว โวผมมีตู้นะ มาไหมเนี่ย มาหรือเปล่า อุ้ยโอ้ที่แงะว้าว กุญแจหรือเปล่าอันนี้กุญแจอ่า nice กุญแจ เยี่ยมเลย ไม่ใช่ rush มานะ เปิดมาปุ๊บ rush มานี่เรียบร้อยเลยนะครับ ว้าว อุ้ยโอ้แล้วห้องอันนี้อยู่อันสุดท้ายเลยเหรอ โอ้ ถ้าเป็นใน map Doors แบบอัปเดตใหม่มันจะอยู่ประมาณกลางๆห้องนะครับหรือว่าเริ่มต้นนั่นเองนะครับผมใส่กรอบก่อน อ่าเรียบร้อยยังเหมือนเดิม กรอบยังเหมือนเดิมนะครับ เก้าสิบสี่โว้ rush มาเลยแน่เลยอันนี้เนี่ย ambush แอบเลยโอ้โห มาโคตรไวเลย โอ้ โอ้โห สองรอบ ยังไงมามาอีกไหม มาอีกโอ้โห โอ้โห โคตรอย่างไวเลย มาอีกไหม เล่นได้ทั้งวันอะ อีกไหม หมดก๊อกยังหมดแล้วนะ โอเคครับทุกคน แอมบูชมาเฉยเลยโอ้โหผมตกผมนี่ตกใจเลยเมื่อกี้เอาซะท้ายเกมเลยท้ายเกมนี่เอาหนักเองผ่านไม่ได้แล้วเองต้องโดนแอมบูชสักหน่อยนะครับมันบอกอย่างเงี้ย <laughs> สับเลยโอ้โหเก้าสิบหกนะครับ โอ้และอย่างมืดเลยอ่ะเก้าสิบหกต่อไปก็เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบแปดนะครับโอ้จะไปห้อง figure แล้ว เก้าสิบเก้า จะหนึ่งร้อยแล้วครับ หนึ่งร้อยยังอ่าจะหนึ่งร้อยแล้วครับตอนนี้ อะไรฟาร์มได้ฟาร์มเลยตอนนี้นะ ไม่กลัวแล้วล่ะ อะไรฟาร์มได้ฟาร์มเลยไป หนึ่งร้อยครับว้าว เฮ้ยแบบนี้ผมไม่เคยเจอนะทุกคนครับผมบอกเลยผมไม่เคยเจอนะเนี่ย ปกติเราต้องเดินตึ๊ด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 กว่าจะถึงนะครับเนี่ยอันนี้คือแบบได้เลยอ่ะเอออย่างดีเลย มา เฮ้ยแป๊บหนึ่งนะฮะทุกคนแงะนี้ไว้ก่อน เอาแงะไม่ได้เหรอ เฮ้ยเสือกุญแจแงะนี่ไม่ได้นะครับต้องหากุญแจไม่เป็นไร ไป อืมต้องเปิดสวิตช์ครับผม Figure มาแล้วครับ Figure มาจากทางไหน ผมได้ข่าวว่าเรากระโดดสวนไปได้นี่อันเนี้ย กระโดดสวนได้ไปเลยโอ้โห อันนี้เหมือนจะกระโดดสวนได้นะครับ เหมือนจะกระโดดสวนได้เลยนะฮะ นี่ไงกุญแจ เยี่ยม เราต้องหาฟิวเหมือนเหมือนเหมือนอันก่อนๆไหม หรือไม่ต้อง หรือว่ายังไง ผมต้องหาฟิวไหมครับทุกคนหรือว่าไม่ต้องอ่ะไม่มีให้หาเลยเหรอ ต้องหาไหมอ่ะ หรือไม่ต้อง หรือว่ายังไง ต้องหาฟิวไหมอ่ะ หรือว่ามันเข้าได้เลยเหรอ ลองเข้าสิถ้างั้นอ่ะ โว้ว เหมือนจะเข้าได้เลยหรือเปล่าอันเนี้ย เอ้า แบบอันนี้คือแบบเก่าเหรอเนี่ย ว้าวเจ็ดแปด สิบสอง สาม โอเค ได้อยู่ได้อยู่ หกสิบ สามสองห้า เจ็ด อ่ะ ใช่ไหม สิบเก้าเจ็ดหก สาม สองแปด สี่ อ่ะสี่เปิดครับโอเค โอ้โหกว่าจะขึ้นเนาะ มา จำเลยนะจำตอนนี้จำเลยแปด แปดห้าสามแปด ห้าสามเอ้ยห้าสามหนึ่งสองเจ็ด อ่ะ อู้โหสิบเก้าเจ็ด สี่สี่นะครับหนึ่งเปิดสองเปิด ก็เปิดแล้วนะ เปิดแล้วสาม สองเอ้ยใครทุบอะไรวะเนี่ยสี่ห้าสิบเจ็ด หก หนึ่งแปดสองสาม ก็ถูกแล้วนี่ ใช่ไหมอ่าสองนะครับ โอ้ฟิกเกอร์ใจเย็นสี่ ห้าสองเก้า แปด ใช่ไหม อันสุดท้ายแล้วครับตอนนี้ สามเก้าสิบ สิบเปิดโอเคสองเปิดแปดเปิดแล้ว สี่ก็เปิดแล้ว อ่า สิบเปิดสี่เปิดสองเปิดเจ็ดเก้าหกเจ็ดเก้าหกอ่ะ ได้ ได้ไหมสุดท้ายละ ใช่ใช่นะ อ่าเรียบร้อยครับโอ้โห ลิฟต์ใช้งานได้แล้ว โอ้ โอ้มันทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะโอ้โอ้ โว้ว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  Figure ยายาโอ้โหเกือบ โอ้ยเกือบโหวิ่งมาอย่างไวเลย ผ่านเรียบร้อยครับผมสำหรับ hotel แบบเก่านะฮะ <laughs> รอบแรกรอบเดียวผ่านเฉยเลย <laughs> ถือว่าโอเคครับผมเล่น hotel แบบเก่าผ่านนะครับก็ถือว่ากลับมาเล่นแบบเก่าบ้างนะครับผมตามที่ทุกคนเรียกร้องมานะครับ โอเคนะค่อนข้างโอเคเลยนะครับโอ้โหตื่นเต้นมาก <laughs> มีคิดช็อตสุดท้ายผมนึกว่าผมจะตุยละ โอ้โห โอ้โห นี่ไง Figure Figure แบบเก่านะครับ มาแล้ว โอ้โห ตึงตึง ตึงตกลงไปแล้วตุ้ม โปรดติดตามตอนต่อไปปล่อยปล่อยเสียงไม่มีนะตอนนี้ <laughs> Doors อ่า ถ้าเป็นแบบใหม่จะมี The Mines นะครับเรียบร้อยครับทุกคนครับผ่านเรียบร้อยนะครับผมสำหรับ Doors the Hotel แบบเก่านะครับผมก็ถือว่าโอเคนะครับก็สนุกดีนะครับผมอ่าประมาณนี้นะครับสำหรับ Doors Hotel นะครับผมโอเคทุกคนครับก็จบไปแล้วผมสำหรับ Map Doors นะครับผมใน Hotel แบบเก่านั่นเองนะครับถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เป็นกำลังใจผมด้วยทุกคนครับสำหรับใครที่ครับที่เล่น Modify นี้แล้วเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือน Doors แบบเก่าหรือเปล่านะครับช่วยคอมเมนต์บอกผมหน่อยนะครับส่วนตัวผมผมไม่เคยเล่นแบบ Doors เก่าเลยนะเคยตอนที่มันอัปเดตแล้วนะครับเป็นแบบ Doors แบบใหม่แล้วนะครับผมแบบเก่าก็ยังไม่เคยเล่นนะครับถือว่าได้ประสบการณ์นะครับ Figure Rush หรือว่าโอ้โห Rush เนี่ยผมบอกเลยว่ามันมาแบบมาเร็วมากนะครับแล้วก็ Ambush Ambush นี่คือยิ่งมาเร็วเลยนะครับผมแล้วก็ Figure ก็ยังเหมือนเดิมนะ <laughs> Figure ยังเหมือนเดิมแต่ว่าท่าทางต่างๆในการทำต่างๆมันเปลี่ยนไปนะครับห้องสมุดก็เหมือนเดิมนะครับเป็นอดีตเหมือนที่เราก่อนอัปเดตเลยนะครับ Seek นะครับที่ค่อยๆแบบมาเรื่อยๆนะครับเหมือนแบบเวอร์ชันเก่าๆนะครับซึ่งก็คิดถึงมากๆเลยนะครับตอนนี้เวอร์ชันใหม่อาจจะไม่ใช่เป็นแบบนั้นแล้วนะครับก็ทำให้เราเนี่ยย้อนกลับไปเล่นเวอร์ชันเก่าๆแล้วทำให้บรรยากาศเก่าๆอ่ะมันกลับมานะครับหายคิดถึงได้เลยนะเอาจริงๆนะครับผมแล้วเพื่อนๆเลยนะครับชอบแบบเก่าหรือว่าแบบใหม่มากกว่าสามารถคอมเมนต์บอกได้เลยนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ SveNQ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ในคลิปหน้าตอนนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย